ก็ต้องสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ HELLO TNT ซึ่งวันนี้ครับ เราก็มาเล่นเกม Survivor ครับซึ่งผมได้เล่นไปแล้วนิดๆหน่อยๆก็ไปฟาร์มไม้มานะครับ ก็สร้างบ้านไปนิดเดียวแล้วก็ตกแต่งบ้านนะครับ ก็ผมก็ได้ทำธนูมาแล้วนะครับ โอเค ซึ่งวัน part นี้เราก็จะมาสร้างบ้านกันต่อ นะครับที่ผมไปตัดไม้มา เอ้ย ชิป ก็ขวานพวกนี้ผมก็ทำใหม่นะครับ ชิป ก็อาจจะแหลกบ้าง โอ๊ย โอ้โห แหลกมากเลยทีเดียวนะครับ ชิป ชิป โอเคครับ ซึ่ง part นี้เราก็จะมาสร้างบ้านกันต่อ เชีย โอ้ยมีอะไร อ๋อฮะ แหลกมากเลยบอกตรง โอ้โห จะแหลกไปไหนวะเนี่ย ก็ตรงนี้ก็ต่อมาเลยครับ ชิปชิป ชิป ตรงนี้จะตั้งไว้ทำไม ทำไว้ทำมะเขืออะไรเนี่ย ไปชิป โดดใจ ชิป ปั๊บปั๊บปั๊บ วางไปครับ ตรงนี้ครับมันออกมาแล้วก็ ตัดแม่ง ก็ที่ผมไม่ค่อยพูดก็เพราะว่าผมไม่รู้ว่าจะพูดอะไร นะครับ แล้วก็ปิดตรงนี้เลยเดี๋ยวค่อยไปทำห้องแบ่งเป็นห้อง ปึ๊บปึ๊บ อ๋อห้อง ชิปชิป ไม้ โดดวาง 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 ตัด โดด ก็ประมาณนี้นะครับ ปึ๊บ พานี้ part ที่เท่าไหร่วะ ลืมซะละอีบ้า ก็ตรงนี้ก็ยาวออกมา ค่อนข้างจะเล่นยากเลยทีเดียวครับเกมนี้ เดี๋ยวผมว่าค่อยไปลงเหมืองดีกว่านะครับ การสร้างบ้านเป็นสิ่งที่ดี ทำไมชอบวางพลาดวะ วางพลาดตลอด ชิป ชิป เดี๋ยวช่องตรงนี้ อ๋อฮะ เดี๋ยวว่าผมไปหาลงเหมืองก่อนดีไหม ของที่ยังไม่จำเป็นแล้วก็เก็บไปก่อนเลยครับ เดี๋ยวตายของหายฟรี ไอชื่อ ธนูนี่สำคัญ ก็ทำ pickaxe ชิปชิป ได้มันหนึ่ง แล้วต้องเอาไม้ไปบางส่วนครับ เอาไปสัก12มั้ง12น่าจะพอปะไปหาลูกเหมืองกันดีกว่า ถ้ามันไม่มืดก่อนนะ เฮ้ย เอาหานไปด้วยครับ ลืมได้ยังไงอีบ้า อีป้าเอ้ย เอาหานมา ชิปชิปโอเค เราจะขุดดิ่งลงไปเลยดีไหมหรือไปลงเหมืองตรงนู้น ไปหาลงเหมืองตรงนู้นดีไหม กดย่องไปดีกว่าครับ ก็ถ้าผมตายผมก็จะเปลี่ยนเป็นโหมดอมตะนะครับ ก็ไปเก็บของ แต่ผมล่วงลาวาก็ เสกของนะครับ ก็ต้องขอเสกของใหม่ What the มันก็จะค้างเป็นช่วงๆนะครับ ก็ต้องขอประทานอภัย แล้วก็จะเป็นหลินหุ้ยนะครับ ไม่ใช่ พอสก็ไม่ได้เอามา เจริญพร เพราะว่าเราไปลงเหมืองใกล้บ้านดีกว่า ขุดดิ่งไปเลย ดิ่งพระสุธา กับ บ้านค่อย กดย่องครับ โยนทิ้งไป อาจจะมีค้างบ้างแหลกบ้างนะ ก็ต้อง sorry กันด้วย วิ่ง เดี๋ยวเดียว ตายครับ บ๊ายบาย อะไรนักหนาวะ ฮ่าฮ่าสิงโตสัตว์เอ้ย นี่กวนตีนไหนรอบแล้วนะฮะ จนชุดกูพังไม่รู้กี่ตัวแล้วนะฮะ ปาเรามาลงเหมืองข้างบ้านกันดีกว่า ไปทุบดอกไม้มาทำไม ทุบไปครับ อ๋อฮะ ตอนนี้ผมขี้เกียจใช้พวกมากเลย เดี๋ยว เอ้ย ผมลืมไปผมไม่มีทอสนี่หว่า ผมเอาไม้ทำอันนี้หมดแล้ว ผมว่าเดี๋ยวค่อยมาลง part หน้าไหม เอ้ย เดี๋ยวก็ขุดดินไปก่อนแล้วกัน ตอนนี้มันมืดยัง แต่ใกล้จะมืดแล้ว ลงไปเก็บดินกัน จะขึ้นครับ รออะไรแล้ว ชิบปึ๊บปึ๊บ ขึ้นไปนอนชั้นบน นอนริมนี้ กรอก นอน ก็ part นี้ไม่มีอะไรมากครับ อ๋อฮะ อารุณเบิกฟ้านกกาโบยบิน อ๋อ อีเอ้ย ใบไม้เราหายแล้วครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แป๊บหนึ่งขอมาขุดอันนี้ต่อ กูว่าแล้วไงสอง นั่นไง What the fucking shit ซีเซอร์คอยโนซอ แม่ บอกตรงๆไม่ได้เด็ก อะไรอะไร อะไร ไม่ได้เด็ก ไป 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 ไปลงนรกซะเธอที่รักฉันจะลง ตรงนี้มันมีนกนี่หว่า นกอย่าเพิ่งไป พี่ขอทำหอกก่อน เอ้ย หอก ไอหอกหักเอ้ย ไอ้เหี้ยมันไปละ ไปแล้วทำไมครับ ตามดิครับ ไอ้ โดนเถอะ จวก เฮ้ยตรงนี้โดน โดนเถอะโอ้โหเฉียวหน้ามึง อีบ้าเอ้ย ตรงนั้นตรงนั้นโดนเถอะ โอ้โห มันอยู่แค่ตรงนั้นยังไม่โดนอีกเหรอ อะไรวะเนี่ย มีอะไรไหม โอ้โห นกยิ่งไม่ค่อยจะมีอยู่ ตำราหานกเอ้ยมันจะปลาสุ่มสี่สุ่มห้า ย่องย่อง ต้องต่อบล็อกขึ้นครับ แหลก ประมาณนี้ คอยโดน ให้พอมึงหยุดหายใจ เฮ้ย โอ้ยมึงปาไปไหนนะ กูเซ็งเลยเชี่ยเอ้ย กูครับตกครับแม่งตรงนี้เลยเฮีย อ่ะ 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 ไม่เอาดีกว่า แล้วมันก็ลงน้ำไอ้เชี่ย เอาอันนี้ไปด้วย เอาไปเผาครับมันก็ได้แร่ดีๆเหมือนกัน อือฮึ แต่ทำไมกูต้องเงียบด้วยวะเนี่ย ปาไปเผากันดีกว่า ไป เดี๋ยวเข้ามาเอาอีกครับ ไป หลีกไปดิฮะ เฮ้ยเอาอันนี้ข้าววัวดีกว่า ฟุบ ข้าววัวข้าววัว ข้าววัว เอา เดี๋ยวไปไหนแล้ว What the fuck หอกหาย หอกหายไปแล้ว ไปแล้ว โอเค เราจะได้ผ่านแล้วเราก็นอนครับ พอตื่นเช้ามามันก็จะเผาเสร็จแล้ว อือฮึ กูลืมไป กูยังไม่มีนี่เลยเตาเผา แล้วมาป่ามลงไปทำครัวอะไรตรงนั้น งั้นผมขอเสกเตาเผาแล้วกันนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับเตโปรด ก็ตอนนี้ผมก็ได้เสกมาเรียบร้อยนะครับนี่ไง ก็เอาเจ้านี่ไปเผาเลยครับ อ่ะ ไม้ มันก็จะได้เจ้านี่มาแล้วก็ อันนี้ไป แล้วเดี๋ยวผมขอขึ้นไปนอนไม่ต้องหรอก ครับมีดได้ป่ะเนี่ย ไม่ได้นี่มันทำอะไรได้วะ มันทำอะไรได้มั่ง เฮ้ยมึงบอกกูหน่อยดิมึงทำอะไรได้ บอกสร้างได้แค่บล็อกนี้ สร้างไว้ทำหอกอะไร อ่ะกูมาตกแต่งบ้านแม่ง ก็คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เอาเหี้ยเข้าบ้านไม่ได้ ถ้าใครชอบก็เลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย เจอกัน part หน้า